คัดเนี่ยเถอะลูก โอ้ย มันบ่มัดมันบ่ดีมา ก็เปิดไว้ตลอดเวลากันนะ
ปิดให้ที
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย นาคก็จำได้ใช่ไหมลูก
ฮะ
จำได้ไหม
จำได้ ทุกคนช่วยกดใจให้คุณนุชหน่อยค่ะ คุณนุชจะได้มีวิวเยอะๆเป็นล้านร้อยเลยค่ะ
เราเก่ง
หนูจะล้างจานช่วยแม่ทุกวันเลยนะแม่อัดคลิปเลย
โอเค เยี่ยมมากๆมาล้างตะไคร้ก่อน
แม่เปิดให้ทีมันไม่ฝุ่นไม่ชอบจานมีฝุ่น
เก้าอี้เอามาไว้ให้คนนั่งเก้าอี้ยันเอามาไว้ทวางของคุณอะไร วางไว้เต็มสตรีทยกออกบ่หวาดบ่ไหว
กล่องเยอะจัง จานเต็มแน่เลย
โอ้ตะไคร้สวยมาก
ไหน
ตะไคร้อบอวบของยายจันเนี่ยสวยมากร้านค้าไม่สนใจเลยไม่มีคนรู้ว่าของยายจันมันสวยไม่มาซื้อเลย ไปเสนอขายก็ยังปฏิเสธอีก จะมาเสียใจไม่ได้นะตะไคร้ยายจันสวยมากๆนะ
เกี่ยวผมให้หน่อย
นี่เหลืองคมไม่ใส่เลยยังไม่คม ฝนมาอีกแล้วเหรอ น่าอย่าทำเล่นนะแม่อัดคลิปอยู่นะนั่นน่ะทำอะไร
น้ำมันไม่ลงไปมันมีของติดเต็มเลยแล้วจะกดออกอ่ะ
ไหนควักออก
ก็ออกสีสีกันติดติดเป็นมันเลย
ทุกคนฝนมันตกแล้วอ่ะเดี๋ยว เข้าไปดูคุณนุชทำ ไก่ดีกว่า
ไม่จับก็ต้องมาตรงนี้หลังให้หนูไม่เอา
อ๋ออ๋อ อยากให้แม่อัดโอเคอ่ะแม่ตั้งเลยอ่ะ
ไม่แค่ไปใส่ตรงนั้น เออนี่แก
เอาทำเลย โอ้มีการสั่งให้แม่อัดด้วยหรือ
จะทำไมก็เสร็จเลย จะเร่งรีบเลย
ต้องเร่งรีบแล้วแหละ
ถ้าหนูเสร็จแม่จ๋าก็ไปตัดคลิปหนูแล้วก็เอาไปใกล้แม่นะเอาหนูไปใกล้แม่
อืม <laughs> โอเคค่ะ อยู่ใกล้ๆนี่
อะไรบนหัว ทุกคนคะคือจะบอกว่าทุกคนเคยดูหนังในซีรีส์ใหม่ไหมคะมันออกใหม่เป็นโซอี้กับมิล่าฮันเตอร์นะคะกับซาจาบอยใครดูยังไปกดติดตามให้เขาเลย คือจำเพลงทั้งหมดได้เลยนะทุกคน คือแบบ เพลงเต็มเลยเดี๋ยวเราให้ทุกคนฟังไปด้วย Come back fly Okay, I tell you what, now come back, now come back, Shubalaba, Mr. Mr. Shubalaba, Isimina utanga, Isimina utanga, hani madu do do yeah, money halaban hana open la pashana, I said no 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 no, hadaman boots le halaban ni halaban kan jama pita, I need the one and the one shy. You are me I said now I was done done done. Punch shadi I was done done done. Line and forward out, power up and out out. Punch shadi I was done done done. ใช่เครื่องเรียนนี้อย่างแย่ I put make a big bit or should I say I made okay mail pay up the sale six pack come take from it I said the day she and staff and you want me on hold the back the I hello I'm sure I the Shy here day alive
เปล่าเฮ็ดอย่าคอยตะลองเพลงหลายลูก
ตักฟองเข้าช้อนก่อนเราจะได้มีฟองเยอะๆอันนี้มาอันนี้เจอบันจุนเจนที่แค่ตะวันนี้เอาไว้จันจันไม่คิดมาเว้ยคิดมาเว้ยเอาจันจันจัน Here I channel clear money making channel clear for night making channel clear for night till I need I was จันจันจัน line now and go now how up and outside มันคิดเชิดคิดเอาจันจันจัน line now and go down ไม่น่าจะให้ how high ไม่น่าจะให้จันจันจันจบแล้วมีแค่นี้ได้แบบว่าอยู่ในลิฟต์มันเห็นฮอร์โมนที่บอกไอ้คลิปก่อนอันก็คือฮอนมูนสีทองนั่นเองทุกคน ใครชอบก็ไปหาโหลดเอานะ อันนี้เขาโหลดให้เองน่ะ เขาเพิ่งทำมาน่ะเป็นอย่าง ผู้ใหญ่ก็ดูมันเด็กได้ Hello, I did the one he was and I come back fly and she will fly. Okay, let's take new one. Now come back, now come back. Shubalaba, Mita, keep me side, Shubalaba. Usimina utangda, usimina utangda, hani madu du du da. Money, hello, and pono, okay, let you show us and so pet and no no no. Had a man a booth, and a booth, la the me la pakona tanda.
ลองหลน
And
เอาพอแล้วมันนานแล้วคลิปอ่ะ
show my
12 นาทีแล้ว
here I show me.